วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย เราจำเป็นต้องพูดทุกวันเพราะว่าต้องใช้เงินเกือบหมื่นล้านในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าต้องมีการ ลงประชามติ3ครั้งครั้งละ 3,000 ล้าน โดยประมาณ 3,200 นะครับและเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้นักการเมืองสีเทาสามารถเล่นการเมืองได้ซึ่งผมเองเนี่ยไม่เห็นด้วย นะไม่ซื่อสัตย์ก็สามารถที่จะนะมาเล่นการเมืองได้มีปัญหาเรื่องจริยธรรมก็เล่นการเมืองได้เพราะทุกวันนี้ ถ้าไม่ซื่อสัตย์นะครับและมีปัญหาเรื่องศีลธรรมคุณธรรมเล่นการเมืองไม่ได้ นะเช่นบางคนเคยติดคุกมาเคยแจกถุงขนมบางคนเคยจ้างวานฆ่าบางคนเคยเป็นเจ้าของบ่อนเคยโกงประชาชนให้ลูกน้องไปสอบแทนโดนลบชื่อจากสภาวิชาชีพโดนลบชื่อจากมหาวิทยาลัยให้ลูกน้องไปสอบแทน นะบางคนก็ไปมีเมียน้อยอย่างเงี้ย มีเมียน้อยนี่ก็ไม่ควรเป็นรัฐมนตรีนะเพราะอะไร ขนาดครอบครัวยัง ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อครอบครัวเลยแย่งผัวเขาอะไรเงี้ยเอาผัวเพื่อนต่างๆเนี่ยคนเหล่านี้ก็ไม่ควรที่จะมาเล่นการเมืองความเห็นผมนะเพราะนั้นเราต้องเสียเงินประมาณเกือบหมื่นล้านเนี่ยเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ เอานักการเมืองสีเทามาทำงานเนี่ยผมว่าไม่ถูกต้อง บางคนติดคุกนะศาลจำคุกหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศกลับมาออกจากคุก ยังอยากเล่นการเมืองอยากจะเป็นสมาชิกพรรคผมว่ามันไม่เหมาะสมนะเพราะประวัติที่ผ่านมาศาลจำคุกคดีทุจริต นะออกจากคุกมาแล้วก็จะมาเล่นการเมืองมาเป็นนายกเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็โกงชาติบ้านเมืองจนศาลจำคุก แล้วจะเอาคนพวกนี้มาเล่นการเมืองทำไม นะอดีตชั่วปัจจุบันเลวอนาคตแม่งก็ต้องโคตรชั่วแล้วผมไม่เชื่อหรอก ไอ้พวกที่โกงชาติบ้านเมืองเนี่ยออกจากคุกมาแล้วจะกลายเป็นคนดีผมว่าสันดานแม่งก็เหมือนเดิม นะความคิดพี่เดนะนะครับผมว่าแม่งเหมือนเดิมนะครับไม่ดังนั้นผมก็ไม่เห็นด้วยที่จะมีการแก้อะไรทำนองนี้นะครับเห็นล่าสุดก็มีการไปร้องนะครับจะ ให้มีการยกเลิก นะยกเลิกการเลือกสวสสอะไรต่างเห็นข่าวเมื่อเช้าเนี่ยวันนี้เดี๋ยวนี้นักร้องแม่งก็เยอะแยะไปหมด คือการร้องเรียนมันก็ดีอย่างนะเป็นการตรวจสอบแต่มันต้องมีพยานหลักฐานนะแต่ถ้าร้องเรียนไปเรื่อยแฉไปเรื่อยต่างๆนะกวนน้ำขุ่นอย่างนี้ก็ไม่ work แต่ถ้ามีหลักฐานเนี่ยร้องเรียนนะครับการตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดี นะครับการตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ นะครับ FC สายกลางนะครับนะครับ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ นะครับ อาจารย์เดชาพอมีความคิดเห็นอย่างไรกับดราม่าเด็กสองคนครับคู่กันกับแมงปอ นะครับ นะครับคือเด็กสองคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ เขาก็เป็นผัวเป็นเมียกันตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินสินสอดทองมั่น แล้วก็ไปออกแล้วทำไปทำมาจะต้องเลิกกันก็เพราะเรื่องสินสอดทองมั่นก็ไปออกรายการโหนกระแสคนก็เห็นใจพอเห็นใจมันก็เกิดดราม่าก็มีคนอยากจะช่วยเหลือแหมอยากจะให้สองคนนี้รักกัน นะเพราะปัญหาเรื่องเงินไม่กี่แสนบาทหลายๆคนก็ออกมาช่วยกันพวกแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ก็เห็นโอกาสแล้วไอเด็กสองคนนี้เป็นกระแสก็เลยจ่ายเงินจ่ายทอง นะครับเพื่อที่จะมาไลฟ์สดขายของ นะเพื่อสร้างเรตติ้งให้ตัวเองเพื่อประโยชน์ในการขายสินค้าการช่วยเหลือเงินกับเด็กสองคนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มันก็เป็นเรื่องของการตลาด แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยเด็กสองคนถามว่าได้ทำกับคุณงามความดีหรือเดือดร้อนจนถึงขนาดไหม นะสมควรจะช่วยเหลือไหมผมว่ามันก็ไม่สมควรจะช่วยเหลือเราแต่ว่ามันเป็นดราม่า สองคนผัวเมียรักกันนะต้องเลิกกันเพราะเงินสินสอดอะไรต่ออะไรเงี้ยคนก็เลยเห็นจงเห็นใจพวกพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ก็เอาเงินให้ไปคนละแสนสองแสนอะไรก็ว่าไปหลังจากนั้นก็เอามาไลฟ์สดขายของได้ตั้งเยอะตั้งแยะบางคนเสียเงินจ้างเด็กพวกนี้เอามาสร้างกระแสสร้างประเด็นต่อจากโหนกระแส ขายของได้5 ล้าน6 ล้านจ่ายให้เด็กไปแสนสองแสนคุ้ม คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะของการช่วยเหลือมันเป็นการทำการตลาด นะครับเป็นเรื่องการทำการตลาดเอาคนที่อยู่ในกระแสออกรายการใครออกรายการโหนกระแสแล้วดังปุ๊บ ก็เอาไปนั่งขายของ นะครับอย่างเช่น ลิลลี่นะลิลลี่เหงียนจำได้ไหม ลิลลี่เหงียนเนี่ยลูกความผมเนี่ยก็ไปออกรายการโหนกระแสนะหลังจากนั้นก็ดังเลยกลายเป็นดารากลายเป็นคนเชิญไปนั่งไลฟ์สดขายของได้เงินได้ทองกันเดือนละเป็นล้าน นะสังคมไทยมันชอบอย่างเงี้ยชอบอะไรที่มันดราม่า นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้คนอยากซื้อสินค้าก็เอาไปช่วยกันไลฟ์สดบ้างคนดังๆก็ไปไลฟ์สดณวัดบ้างคนนั้นคนนี้ นักร้องบ้างแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์เขาจ่ายเงินไปอ่ะ มันไม่ใช่การช่วยเหลือมันคือการทำการตลาด นะเป็นการส่งเสริมการขายบางคนบอกเฮ้ยเอาคนมานั่งไลฟ์สดอะไรต่างๆนี่มันคือการช่วยเหลือไม่ใช่นะครับ ไม่มีบุญคุณแล้วครับแน็กชาลีกามินอะไรต่างเนี่ยเท่าที่ผมติดตามเนี่ย ข่าวสารมาเนี่ยคนเหล่านี้เป็นเรื่องการทำการตลาด เอาคนที่อยู่ในกระแสลิลลี่เหงียน แน็กชาลีบ้างใครอ่ะจีกามิน อะไรเนี่ยแล้วก็อะไรผู้แชมพูอะไรอะไรสองคนผัวเมียเด็กเนี่ย นะครับคนเหล่านี้ ก็คือคนที่อยู่ในกระแสแล้วก็ให้ตังค์เขาก้อนแล้วก็จ้างเขามาไลฟ์สด แล้วตัวเองก็ขายสินค้าได้ไม่มีใครมีบุญคุณหรอกมันเป็นเรื่องการส่งเสริมการขายเพราะคนไทยเวลาซื้อสินค้าจาก TikTok ก็เชื่อคนขายว่าเป็นคนดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นบุคคลในกระแสพอเห็นมีบุคคลในกระแสก็ซื้อสินค้าไม่ได้สนใจเราสินค้าดีหรือไม่ดีสินค้าถูกหรือเพาะหรือแพงหรือของปลอมหรืออะไรต่างไม่สนใจสนใจแต่ว่าคนที่มาขายเป็นอินฟลูดังหรือเปล่าเป็นคนในกระแสไหมแค่นั้นนะครับ มันก็เลยมีปัญหาเรื่องสินค้าปลอมสินค้าห่วยแตกอะไรต่างๆมันก็ทำให้แม่ค้าออนไลน์เนี่ยอยู่ดีๆก็รวยขึ้นมาเลยนะคืนเดียวขาย5 ล้าน10 ล้าน100 ล้านรวยกัน เพราะเวลาการตัดสินใจซื้อตัดสินใจ เพราะชอบอินฟลูเอนเซอร์เพราะชอบคนในกระแสแค่นั้นเองครับ นะแทนที่จะสนใจเช่นจะซื้อโทรศัพท์แทนที่จะสนใจว่าโทรศัพท์ นักข่าวโทรมาโทรศัพท์ดีไม่ดีคุณภาพดีไหม นะครับไม่ได้สนใจสนใจแต่ว่าอ๋อมีคนดังคนในกระแสมาช่วยในการไลฟ์สดก็ซื้อแล้ว นะครับก็อย่างกามินเนี่ย นะคุณณวัฒน์เขาเชิญไปเนี่ยไลฟ์สด ชั่วโมงละล้านโอ้ ชั่วโมงละล้านนะครับ เราฟังแล้วแบบโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ยนี่แหละครับเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดีย เขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์เพราะฉะนั้นพอใครดังมีคนติดตามเยอะเนี่ยเวลาพูดแล้วคนเชื่อ นะครับนะเชื่ออินฟลูนะแต่ไม่ได้สนใจแล้วสินค้าที่ขายเนี่ยดีหรือไม่ดีไม่สนใจแล้ว นะ ซื้อพัดลมมาเนี่ยราคาถูกอะไรต่างเนี่ยนะดีไม่ดีไม่สนใจสนใจแต่เพียงว่าคนขายเป็นคนดังหรือเปล่า คนขายเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าแค่นั้นแปลกนะนี่ประเทศเราก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเวลาจะซื้อทองคำจะซื้อสินค้าจะซื้อรถจะซื้อนาฬิกา นาฬิกาที่ก็เยอะนะโรเล็กบ้างปาเต๊ะอะไรต่างผมเห็นมีการขายนะ คนก็เข้าไปซื้อไปอะไรกันเยอะแยะนะถ้าเราไม่เห็นไม่ได้สัมผัสนะเราจะไปซื้ออย่างผมเนี่ยใช้นาฬิกามีทั้งโรเล็กมีทั้งลองกินเนี่ย นะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเรือนประมาณเท่าไหร่เกือบ200,000อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปซื้อที่ร้านเนี่ยผมต้องไปซื้อที่ร้าน นะครับผมคงไม่มาซื้อทางออนไลน์หรอกเพราะอะไรเพราะนาฬิกาเรือนเราเป็นแสนเป็นล้าน เราก็ต้องไปซื้อไปดูไปขยับไปอะไรดูมีใบรับประกันเลยเดี๋ยวนี้เป็นไงขายมือสองขายโรเล็กปาเต๊ะขายทองคำขายรถ มันขายกันทางออนไลน์หมดเลย ไม่ต้องไปดูรถไม่ต้องไปดูสินค้านะครับคือคนเรามันเชื่อง่าย เพราะว่าวิธีคิดของคนมันเปลี่ยนไปขี้เกียจออกจากบ้านอยากรู้อะไรก็เข้า TikTok เข้า YouTube เข้า Facebook เข้า Instagram นะครับ ผมทำคดีหลายคดีนะครับที่เขาซื้อขายมือถือเนี่ยมันมีมือถืออยู่เครื่องเดียว แล้วก็เปิดให้มีการซื้อขายกัน สุดท้ายแล้วมือถือเครื่องเดียวมีคนไปซื้อไป500คน เก็บเงินมัดจำไปคนละหมื่นและแม่งหนีหายเลย นะครับเพราะมีมือถือเครื่องเดียวนะวนไปวนมาถือไปถือมาแต่มีคนซื้อไปตั้งเท่าไหร่เยอะแยะมากมายอันนี้ก็ นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าการเสพสื่อการซื้อขายของออนไลน์เนี่ยติดตามเพจพี่เดตรงไปตรงมา ของฟรีไม่มีในโลก ของถูกกว่าท้องตลาดไม่มี นะรถยนต์อย่างเงี้ยถูกกว่าท้องตลาดไม่มีหรอกเพราะอะไรรถยนต์มันขายได้อยู่แล้วโทรศัพท์มือถือเครื่องละ 50,000 สมมติ อยู่ดีๆมาขาย 30,000 เนี่ยเราต้องดูแล้วอันนี้มันโกหก ชวนลงทุนทำธุรกิจลงทุน100 ล้านปีได้180 ล้าน มันก็โกหกจริงๆไม่มี อะไรก็แล้วแต่ที่ผลตอบแทนดีอะนะครับ ผลตอบแทนดีๆทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่มีหรอกถ้ามันทำธุรกิจอะไรนะผลตอบแทนดีลงทุน100 ล้านได้กำไร180 ล้านต่อปีเนี่ยมันทำเองแล้ว ใบหวยใบอะไรต่างๆก็เหมือนกัน ถ้ามันรู้งวดหน้ารางวัลที่หนึ่งจะออกอะไรนะมันไปแทงเองมันจะมาบอกเราทำไม หมอดูสินแส ขายกิเลนขายสิงโตขายสิงขายอะไรต่างๆขายตัวละ400,000มีคนมาร้องเรียนผม นะเสร็จแล้วปรากฏว่าอะไรเอาเงินไปเรียบร้อยซื้อสิงซื้อกิเลนตัวละ400,000ถึงเวลาแม่งไม่ส่งผมต้องยื่นโนติส เป็นสินแสชื่อดังเลยนะครับนี่เล่าให้ฟังนะออกทีวีออกอะไรเยอะหมอดูก็เหมือนกัน นะมันบอกว่าเราต้องทำแบบนั้นแบบนี้แบบอะไรเสียเงินเป็นล้านนะหมอดูอะ แล้วเสร็จแล้วปรากฏนะเงินก็เสียไปบางคนเสียตัวด้วย นะเลิกกับผัวไปได้หมอดูเป็นผัวใหม่ก็มี เนี่ยคดีที่ผมทำมาเยอะแยะมากมายนะแล้วก็เสร็จแล้วมีของขลังมีของพิเศษมีตะกรุดมีอะไรต่างๆมันบอกใส่แล้วรวยหัวกลับบ้าน ก่อนใส่ก็มานอนกับอาจารย์ก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้สุดท้ายก็ตกเป็นเมียเขา เสียตัวเสียเงินเยอะแยะนะครับอย่าไปหลงเชื่อไม่มีแล้วครับ นะดูฮวงจ้งฮวงจุ้ยไปทุบบันไดทุบประตูทุบครัว ทุบรั้วเขา ไม่มีหรอกเขาบอกทุบแล้วรวยนะพอทุบอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ต้องจ่ายตังค์ให้มันสินแสดังๆเนี่ยมีคนมาร้องเรียนผมนะขายกิเลนขายสิงขายไอ้น้ำเต้าอะไรต่าง ตัวละ 400,000 600,000 นะแล้วค่าใช้จ่ายในการไปดูฮวงจุ้ยแต่ละบ้านหลักล้านนะ บ้านคนดังๆเสีย3 ล้าน 5 ล้านนะครับ แล้วถามว่ารวยขึ้นไม่มีหรอก นะพอดูฮวงจุ้ยเสร็จทุบบ้านทุบประตูทุบหน้าต่างทุบรั้วเสร็จ วันรุ่งขึ้นหมายศาลมาติดนะหมายศาลมาจากไหนครับธนาคารจะมายึดบ้านแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อไอ้เรื่องพวกนี้ หลอกลวงทั้งนั้น เชื่อพี่เดอย่างรายการพี่เดไม่มีการรับบริจาคไม่มีการรับเงิน นะครับไม่มีการรับบริจาคไม่มีการรับเงิน นะตรงไปตรงมารับแต่วายอย่างเดียว นะครับ เข้าใจนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อนะเครื่องรางของขลังเอาพระวัดนั้นวัดนี้มาขายแขวนแล้วรวยไม่เห็นไม่รวยสักคนเนี่ย นะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรเยอะแยะง่ายๆนะซื้อสินค้าซื้ออะไรต่างๆถ้ามันถูกมากเราต้องไปไง เราต้องสังเกตแล้วของทำไมมันถูกจังวะ นะทำไมมาขายราคาถูกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าต้องระวัง เข้าใจนะ พี่เดก็ นำมาเล่าสู่กันฟังนะสบายๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปหัวหินนะครับ ได้ครับ นะครับ นะครับ มีอะไรบ้างครับ นี่ข่าวครับ GM ปลดพนักงานกว่า 1,700 คนลุยเปิดโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ นะครับ นะครับนี่ก็ปลดพนักงานเนี่ยนะครับค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่นะครับ ไม่สามารถอยู่เฉยได้พวกเขาประกาศปรับโครงสร้างปลดพนักงาน 1,700 คน เตรียมโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ นะสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้คนกำลังนิยมรถไฟฟ้านะครับเห็นไหมเศรษฐกิจแย่ ฝากรัฐบาลแพทองธารนะครับดูแลด้วยนะครับ ไปดูที่ทำยังไงครับจะไปขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก300เป็น400โรงงานที่มีคน200คนขึ้นไปนายจ้างเขาก็ไม่เอาด้วย และตอนนี้ตัวแทนแบงค์ชาติอยู่คนหนึ่งก็ไม่เข้าประชุมอะไรเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับจะขึ้นค่าแรงอะไรต่างๆอย่าไปบิดเบือนกลไกตลาด ประเทศไทยไม่ได้มีเสน่ห์เหมือนในอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติกล่าวไว้ดังนั้นรัฐบาลไปดูนะครับจะทำยังไงครับจะแก้ปัญหาคนว่างงานมีข่าว โรงงานปิดปลดคนงานทุกวันครับ